สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อีกเช่นเคยกับ BANG SAY นะครับวันนี้ BANG SAY อยู่ที่ศูนย์พัฒนาพิกุลทองนะครับจะมาชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ชมนิทรรศการครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเขาจัดกันที่นี่นะครับว่าที่นี่เป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ Let's go
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไปไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
สวัสดีค่ะ
มีไหมครับ
อ่า
ให้ข้อมูลกับรายการหน่อย
ครับตอนนี้
เรามาอยู่ที่
ครับ
งานป่าไม้
อ่ะ
เดี๋ยวครับหัวหน้าครับ
อันนี้หัวหน้า
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวป่าไม้อีกอีกหน่วยงานหนึ่งอันนี้งาน
อ๋ออีกหน่วยงาน
อ่าอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนต้อง
อ่าตรงนี้งานส่งเสริมเกษตรมีอะไร บริการพี่น้องประชาชนบ้าง
ครับในส่วนของงานส่งเสริมการเกษตรเราก็จะทำเป็นแปลงสาธิตในเรื่องของการเกษตรแบบผสมผสานนะครับคือในรูปแบบของการ
ครับ อืม
ปลูกผัก
ครับ
ไว้บริโภคเองในครัวเรือนอย่างเช่นการปลูกผักในภาชนะการปลูกผักยกแคร่
ครับ
ต้นอะไรคะต้น
ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นหอมนะฮะต้นหอม
หอม ต้นหอมไหนหอมหอมดูสิ
มันหอมไหมครับมันหอม
<laughs>
เอามันหอม
ต้นหอม
หอมจริงเลย
<laughs>
อ่าไว้ไว้นะทำมาม่าทำนู่นนี่นั่นเนาะ
อ่า ครับ
เออ
อ่า
ต้นหอมนี่เอาเอาเมล็ดหอมอะไรพันธุ์หอมมาจากไหนครับ
อ่าอันอันนี้เรา
หัวหอมมาปัก
เราเอาอ่าเขาเรียกเป็นต้นนะครับมาปลูกแล้วก็อันนี้เราจะใส่ประมาณสองต้นนะครับพออ่าเราดูแลให้มัน อ่าเจริญเติบโตแล้วก็มันจะแตกหน่อเพิ่มนะครับเป็นจนกลายมาเป็นแบบนี้ครับ
อืมอืม
อ๋อ
อ่า
เราไม่ได้เอาหัวใช่ไหมครับ
ไม่ได้เอาหัวครับ
ถ้าเราเอาหัวใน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 ครัวสักสองสามเม็ดมาใส่ปักในดินในภาชนะนี่มันจะเป็นยังไงมันแตกต่าง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็อ่าลักษณะก็มันหัวหอมในบ้านเนี่ยมันไม่ได้
จะเล็ก
จะเล็กกว่าต้นจะเล็กกว่าไม่ไม่ไม่มีลักษณะแบบนี้
อ๋อ อันนี้ต้นหัวมันจะใหญ่หน่อยนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ก็เราสามารถปลูกได้เพื่อลดรายจ่ายในครัว
อันนี้ปลูกต้นอัน
ใช่ใช่เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน
เรือนใช่ไหมคะผอ.หัวหน้าคะ ค่ะ
ก็แสดงว่าเวลาทำกับคงกับข้าวก็คงไม่ต้องเอา
ครับ อ่า
นี่ร้านราคา
ครับไม่ต้อง
มาเด็ด
สุกะปลูก
ไม่ต้องไปซื้อ
เด็ดทีละใบสอง
ไว้ได้
อ่า
ใบ
เลย
สามารถ
ใช่ไหม
อ่า
เด็ดอ่าไป
ก็เราไม่ได้ใช้ทั้งกออยู่แล้วนี่เนาะเราก็ใช้บาง
ครับไม่ได้ใช้
อันนี้
ส่วน
แตงกวา
ก็มิ้น
อันนี้เป็นสาระแหน่
สะระแหน่
อ่า
สะระแหน่ไหมคะ
สาระแหน่นะครับ ครับสาระแหน่
สะระแหน่
สาระเน
ก็
ในบ้านเราเนี่ยมีที่ดินรอบรั้วบ้านมีที่ไม่มีที่ดินเราใช้
เออรอบรั้วบ้านเนาะไม่มีไม่มีดินก็ใช้เนี่ยไงอิฐบล็อกเลยแล้วก็ซื้อดินมาปลูกใช่ไหมคะหัวหน้า
อิฐเราใช้ ปล้องบ่อเราใช้ล้อยางเราใช้ปิ๊ก
ครับอ่าใช้ปล้องบ่อนะครับ
มันต้อง
มาทางนี้ดูเนี่ย
ครับอ่า
หัวหน้า
ต้นนี้นี่
อ่าเชิญหัวหน้าครับ
คะเชิญ
ครับอ่า
อันนี้ไม่ถึงปีใช่ไหม
ครับประมาณหนึ่งปีครับ
หนึ่งปี
ครับ
หนึ่ง
ดู
อ่า
ปี
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งปีของเขามีลูกเต็มต้นหนึ่งปีของพี่มีลูกหรือ
โอ้ แสดงว่า
ไม่มี
ยังคะ
แสดงว่าเบเซ่นี่
สักต้นเคยออกดอกอยู่ดอกหนึ่ง
มือเข้ม
มือร้อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอาจจะอย่างนี้หรือเปล่าคะแบบปลูกไม่ถูกวิธีหรือยังไงคะ
มือร้อนมือเค็มมั้งครับ
อ่
หัวหน้า
หรือดิน
า น่าน่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุที่เราผสมเข้าไปนะครับที่ที่ใช้อ่าครับเอ่อเราก็จะใส่ในส่วนของอ่าปุ๋ยหมักจะใส่ในส่วนของอ่าพวกแกลบนะครับพวกนี้คือเราช่วยไม่ให้ดินมันมันแน่นนะครับ
ไม่ถูกส่วน ค่ะ
อื
อ่าให้ดินมัน
อืม
ม
ร่วนซุยให้รากพืชสามารถชอนชัยหาอาหารได้ครับ
อ๋อ
อ๋อของพี่
การปลูกมะนาวในป่องบ่อมันเป็นการการปลูกมะนาวโดยโดยในการสามารถที่จะบังคับให้ออกผลนอกฤดูได้
อืม
<laughs> ของผมนี่ออกเลย
อ่าครับ
อืม
เราเราจะสามารถที่จะให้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 ออกในในตามที่เราต้องการได้
ค่ะ
อย่างเช่นว่า control
คอนโทรลได้
control ได้
ได้ครับเพราะว่าเราเราสังเกตดูนะครับสังเกตดูว่าเราจะมีจานรองเป็นเป็นปูนรองนะครับ
ครับ
อ๋อ
มันจะรากจะไม่ลงดินมันจะอยู่ในป่องบ่อนี่นะครับแล้วเราวันไหนที่เราอยากเราอยากจะให้เขาออกลูกเราก็สามารถที่จะบังคับให้เขาอดน้ำ
ค่ะ
บังคับยังไง
บังคับโดยวิธีการอดน้ำแล้วบอกเขาว่าถึงหน้าแล้งแล้วให้เขาไม่ให้ได้รับน้ำ
อ๋อไปไปแกล้งเขา
ไปแกล้งให้เขาในอดน้ำพออดน้ำปุ๊บพอถึงหน้าแล้งมันก็จะทำการสะสมอาหารโดยการเราก็บำรุงต้นให้มันสมบูรณ์แล้วเราอดน้ำให้มันสะสมอาหารพอสะสมอาหารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราพอครบเจ็ดวันมันจะแสดงอาการเหี่ยวเราก็ทำการอัดปุ๋ยเร่งดอกให้มันสักหนึ่งกำมือครับเขาเรียกว่าปุ๋ยสิบสอง
อืม ครับ อืม
สิบสอง ยี่สิบเอ็ดเนี่ย กับก็อัดอัดลงไปแล้วก็ให้ให้มันออกดอกพอออกดอกเสร็จนับจากนั้นไปสี่เดือน ก็จะกลายเป็นลูกมะนาวนะครับ
นี่คือการการ control ให้ออกนอก
ครับ ครับให้ออกดอก
มันเหมือนกับว่าใช้หลัก
ฤดู
ใช่
ทฤษฎีแกล้งดินของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้กับการปลูกมะนาวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คล้ายๆกันครับอันนี้อ่านี่การเราสามารถเอามาแกล้งแกล้งให้ให้เขารู้ว่า สังเกตดูหน้าแล้งเนี่ยพืชจะออกดอกเยอะก็ต้นคูณต้นอะไรจะออกหน้าแล้งเพราะว่ามันเป็นสะสมอาหารนะครับแล้วเราอยากจะให้ออกดอกเราอยากจะให้ได้มะนาวในเดือนเมษาที่มันราคาแพง
อืมอืม ค่ะค่ะ
เราก็ต้อง
เราก็นับถอยหลังไปสี่เดือน
สี่เดือน
แล้วก็ทำการอดน้ำเพื่อที่จะ
ให้ออก
ให้มันออกในเดือนเมษาเราก็สามารถทำได้
อืมค่ะ
นะครับนี่คือ
ของผมเคยแกล้งมันแล้วมันก็เหี่ยว
อ่า
พอเหี่ยวมันทำท่าจะตาย
ครับ แต่ผมสังเกตดูที่ฟังดูที่คุณพี่พูดเมื่อกี้
ครับ
คือหนึ่งระบบรากของคุณไม่ดีสองดินไม่ดี
อืม
เลย
คนปลูกก็ไม่ดี
เลยเขาบอกว่า ที่การปลูกผักการปลูกพืชในภาชนะเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือดินถ้าดินในภาชนะไม่มีความโปร่งไม่มีความร่วนซุยไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีอากาศ
ไม่มีอากาศใช่ไหมคะหัวหน้าอืม
มันก็จะ ต้นไม้ก็จะไม่เจริญเติบโตเพราะพืชเนี่ยมันต้องการอยู่ห้าอย่างหนึ่งคือต้องการน้ำสองการ
อื ม
อืม
ต้องการอากาศสามต้องการแสงแดด
ครับ
ค่ะ
สี่ต้องการปุ๋ยห้าต้องการดิน
ค่ะ ค่ะ
แต่มีอย่างมีสี่อย่างที่มันได้มาฟรีๆคือน้ำอากาศแสงแดดและก็ดินอย่างเดียวที่เราไม่ได้ฟรีคือปุ๋ยเราจะต้อง
ก็คือ อืม อืม เราต้องหาให้มัน
ผลิตปุ๋ยเองปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกอ่ะถ้าเราเลี้ยงไก่เราก็ได้มูลไก่ถ้าเราเลี้ยงงัวเราก็ได้มูลงัวถ้าเราเลี้ยงปลาเราก็ได้น้ำจาก มูลปลามาเพื่อจะเอามา
เป็นปุ๋ย
บำเป็นปุ๋ยให้กับพืชนี่คือสิ่งที่เราได้มาถ้าเราผลิตเองปุ๋ยเราเลี้ยงไก่แล้วได้ได้ปุ๋ยจากการเลี้ยงไก่มาได้เนี่ยทำให้เราก็ได้ฟรีมาถ้าทุกอย่างห้าอย่างที่พืชต้องการมันฟรี
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่
อืม
อืม
ได้ได้ผลต้อนรับแบบนี้นะเขาเรียกว่าการลดรายจ่าย
ครับ
อ๋อค่ะ
ทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็มีวิชาอีกหลายๆอย่างนะที่หัวหน้าทางงานส่งเสริมการเกษตรเขาบอกว่ามีการผลิต ผักยกแคร่นะครับความสมบูรณ์ความต้องการของเกษตรกรตอนนี้ผักยกแคร่เนี่ยมันสามารถเราคิดค้นขึ้นมาให้มันทำแบบง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยใช้อิฐบล็อกยี่สิบก้อนใช้กระเบื้องมุงหลังคาที่เก่าแล้วที่ใช้แล้วเนี่ยประมาณสิบสองแผ่นนะครับแล้ว
ค่ะ
มาทำเป็นแคร่
ก็ใช้ มายกขึ้นมาเป็นแคร่แล้วก็ใช้ ท่อเรสลอนหกหุ่นเนี่ยสิบสองท่อนแล้วก็สามารถจะมาทำแล้วก็สามารถทำปลูกผักกินในหลังบ้านในครัวเรือนได้โดยที่ทำเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปเชื่อมเหล็กไม่ต้องไปอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวขอเชิญไปดูตรงนั้นอีกนิดนึงนะครับ
อ่าได้ได้มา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 ต่อมา
ดิ้งดิ้งมา นี่ก็คือเราเป็น
กรมส่งเสริมวิชาการเกษตร
กรมส่งเสริมการ
นะมีให้เรามาเที่ยวชมงาน
การเกษตรครับเนี่ยก็เราก็มีมี มีการปลูกปลูกผัก
ผักในที่ใช้ในครัว
ที่อยู่ในภาชนะนะครับเขาเรียกว่า
อ๋อ
เป็นการสร้างตู้เย็นข้างบ้าน
สร้างตู้เย็น
ทำเป็นตู้เย็นข้างบ้านอยากจะกินผักหวานเราก็มาเลยเด็ดผักหวานมาแล้วก็ไปผัดวันนี้อยากจะกิน
ก็ไปเด็ดมาเด็ดมา
อยากจะได้พริกไทยก็เอาพริกไทยอยากจะกินหมูลูกหม่อนก็ ก็เก็บหม่อนอยากจะกินยอดพันมันปูอยากจะกิน ลูกเบอร์เมอรี่นะครับลูกหม่อนก็สามารถที่จะเราก็มีกินทุกอย่าง
อันนี้ต้นอะไรคะหัวหน้า
ไอ้นี่ต้นผักขมเบตงนะครับ
อ๋อ ผักขม
ผักขม
ที่ป๊อปอายกินเนี่ยนะ
ครับผักขมครับเป็นผักขมอยู่ที่อำเภอเบตงเยอะนะครับที่จีนเบตืงเขาปลูกกันนะครับ
อ๋อ อ ม ค่ะ
ก็มีปลูกผักบุ้งในล้อยางปลูกต้นหอมเมื่อกี้ที่ที่คุยเรื่องเรื่องต้นหอมเนี่ย
ครับ
หอมเนี่ยมันมีอยู่สองชนิดหนึ่งหอมกินหัวกับหอมกินใบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าถ้าถ้าที่พูดเมื่อกี้คือหอมเอาหัวมาฝังเนี่ยมันเป็น
หอมกินใบ
เป็นหัวหอม
อืม
แต่ถ้าหอมที่เรากินกับ ข้าวมันไก่อะไรประเภทนี้นั้นเขาเรียกว่าต้นหอม
อ่ายำยำ อืม
อ่านั้นคือเป็นหอมที่เขากินใบแล้วก็กินลำต้นนะครับเราก็มีตัวอย่างในการ
อืมค่ะ
ในการปลูกก็เราปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกก็มีถั่วพลูมีมะเขือมี
กินทุกอย่างที่ปลูก
ข้าวโพดมีถั่วฝักยาวนะครับมี
ข้าวโพด
ผักเหลียงมีรอบๆเนี่ยพื้นที่เราประมาณ
คือสมมุติว่าอันนี้เป็นบ้านเรา
บ้านข้างบ้าน
ล้อมรั้วบ้านเราก็เป็น
ข้างใช่แต่ก็แล้วก็ปลูก
ผลผลิตทางการเกษตรหมดเลย
ครับแล้วก็ในน้ำก็มีบ่อปลามีมีการน้ำเลี้ยงปลาแล้วเอาน้ำจากการเลี้ยงปลาเนี่ยมาลดผัก
อืม
นะครับ
อืม เอาน้ำจากการเลี้ยงปลามารดผักค่ะ
มาลดผักอ่าแล้วมามาลดผักแล้วก็เราก็เอาน้ำดีไปให้ปลา
ค่ะ
น้ำที่มีปลาก็ช่วยทำงานผลิตปุ๋ย
ค่ะ
ในน้ำเนี่ยเอามาลดผักได้
อืม ค่ะ
นะครับพวกนี้เราลดแล้วทำให้ดินมันก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถที่จะไปดู อีกอย่างหนึ่งคือ ดูที่ที่เราปลูกนะครับเนี่ยวันนี้เราอยากจะกินข้าวโพดเราก็ต้มข้าวโพดกินเหลือเราก็แบ่งปันให้คนอื่นพอเหลือเราก็เอาไปขายนะครับ เราก็สามารถที่ เดินทางนี้เลยครับนี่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 พืชรายได้
อ่ามานี่ กระถิน
ไอ้นี้ชะอมนะครับ
ชะอม
อ่ามันมันเป็นพืชรายได้
<laughs>
คนไม่ค่อย
ไข่เจียวชะอม
ไข่
แกงส้มไข่เจียวชะอมครับ
แกงส้มชะอมไข่
ปูจุปตาเบโก
อ่านะครับแล้วก็เป็นเป็น
เอ้บุเกะ
แค่ปลูกปลูกเป็นรั้วนะครับ
จุปตาเบโก ปูจุกับอะไร
ปลูกเป็นรั้วเลย
นะครับ เป็นเป็นรั้วเขาเรียกพืชพืชสวนครัวรั้วกินได้นะครับ
ค่ะ อ่ะหัวหน้านำไปเลยค่ะ
แล้วก็มีอ่า
มีกี่นาที
ครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะคะ
เนี่ยครับ ครับเนี่ยเราจะมาดูการเลี้ยงไก่นะครับ
เลี้ยงไก่ด้วยครับ
เราเราจะ
ไก่ไข่ว่าไก่
ดูด้านด้านพืชไปแล้วเรามาดูด้านปศุสัตว์กันบ้าง
ไก่นี่เป็นไก่ไข่นะครับ เราเลี้ยงไก่ไข่เพื่อจะให้เห็นว่าไก่เนี่ยสามารถช่วยเราทำงานได้โดยการผลิตปุ๋ยนั่นแหละขี้ไก่ลงมา
ค่ะ อ๋อ มูลไก่ขี้ไก่
มาแล้วเราก็เอาเศษหญ้าแห้งอะไรเนี่ยเอาไปกลบแล้วไก่มันก็ขี้ทับลงไปทับไปทับมามันก็กลายเป็นปุ๋ยหมักกองหนึ่งเราก็กวาด
อื มเอาไปขายได้
ขี้ไก่ในกองนี้แหละเอาไปใส่กล้วยเอาไปใส่มะนาวเอาไปใส่มะพร้าวใส่ต้นหอมเลย
อืม
พอเราไม่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยแล้วก็แสดงว่าทุกอย่างที่พืชต้องการอยู่ห้าอย่างก็คือฟรีทั้งหมดถ้าฟรีทั้งหมดแล้วเราก็ไม่ต้อง
ฟรีหมด
ใช้จ่ายอะไร
เอาเบี้ยไปใช้อย่าง
ก็เราก็จะได้เก็บหอมรอมริบเอาไว้สร้างสถานะเอออะไรประเภทนั้นแหละครับ
อ่ะก็เป็นทุนการศึกษาลูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ค่ะ
ก็นี่ก็เราก็มาช่วยงานศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองคืองานส่งเสริมก็ นี่น้องประจำอยู่ที่เขตห้าสงขลา
และที่นี่ที่นี่ได้ทุกดูได้ทุกวันทุกฤดูกาลไหม
ทุกวัน ครับทุกมีตลอดทั้งปีเลยครับ
คือถ้าเกิดว่าหมดงานนี้ใครที่สนใจเนี่ยก็มาขอข้อมูลมาขอคำแนะนำได้ใช่ไหมคะ
เพราะ ก็ก็เข้ามา อ่าก็มาได้ครับนี่เป็นต้นแบบของของเกษตรกรต้นแบบของโรงเรียนโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนตชดนะครับต้นแบบของโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนทั่วจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลานะครับ
อืม
นายสมานนั้นก็เป็นเกษตรกรต้นแบบของเราที่ศูนย์พิกุลทองที่นั่นอยู่จุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ก็อยู่ที่หมู่ที่สี่นะครับ
ครับเป็นเป็นเป็น
ถือว่าไปไปคุยกับผู้ที่
ตำบล
เป็นเป็นส
ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
ปกก็เรียกศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรของเขตห้าสงขลาเนี่ยครับ
ศูนย์ปฏิบัติการ
โอ้โห
วันนั้นนะนั่นก็คือ เขาเรียกปราชญ์ปราชญ์ของเราเหมือนกัน
ที่อธิบดีเขาไป
ใช่ใช่
เขาไปวันนั้นด้วยนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณหัวหน้ามากนะคะ
ครับเชิญต่อไปนะครับคือหน่วยงานป่าไม้
ครับ กล้าไม้แจกฟรีไหม <laughs> โอเคตรงนี้นะครับเราก็มาที่เขาเรียกว่างานป่าไม้นะครับ
เรามีบริการอะไรบ้างเอ่ยคะ แล้วก็มี
ตะเคียนทองลำไม้พยอมหมากเขียวหมากเหลืองหมากนวลนะฮะมะกาฮักกานีแอดส้มแขกหมากแดงตำยาวเป็นต้นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะใช่โรยนะครับ
อ๋อ นี่เขาก็จะมีบริการให้ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็มีถุงให้บริการนะคะ
อ่า
แล้วก็เราก็สามารถไปเลือกกล้าไม้ที่เพาะไว้ได้
อ่าทีนี้ทีนี้เรามาดูก่อนเรามาดูว่า
อ่าเดี๋ยวไปดู เลือกต้นไม้
กล้าไม้ของเจ๊จะเจง
นี่ไงต้นแอค
ต้นแอกนี่คืออะไร
ก็คือแอค
แอก
เท้าเอก
แอก
เท้า
ยังไม่แจกอันนี้ยังไม่แจกต้นยังไม่แจก
ต้นยังไม่แก่
อ่า
อันนี้หมากเขียว
หมากเขียวซื้อที่บ้านมีเยอะแล้วโอ้โห
ป่าไม้เพาะ
หมากเขียวหมาก
มันขึ้นมา
ไม้อ่า
เหลือง
นี่หมากเขียวนะคะ
ครับ
ยังอะไรมั่ง
ใครสนใจก็มาดูได้
อ่ามีแต่ต้นยังไม่แจกค่ะ
ยังเพิ่งลงถุงค่ะ
อ่าเพิ่งลงถุง เดี๋ยวค่อยมารับเนาะ
มีเป็นน้ำได้ยัง ถ้าถ้ามีจะกินด้วย
สดๆเนี่ยค่ะ
<laughs> ทำ
สดๆเลยค่ะ
เออ
เขากินแบบไหนอะสดๆ
ผ่าออกแล้วก็เอาช้อนตักเข้าปากเลย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอันนี้อันไหนไหนแล้วไปซื้อที่ไหนมาจ๊ะ
เอามาจากบ้านค่ะ
อ๋อขอกินลูกนึงได้ไหม
ได้ค่ะ ต้องใช้มีดค่ะ
ตอนนี้พี่เป็น
มันจะมีทั้งเสาวรส
อันนี้อันนี้
และก็หลังคาวรส
แต่ละสีนี่ มีมีหลายสีค่ะ
ใช่ไหมคุณพี่ มีทั้งเสาวรสหลังคาวรสใช่ไหม
อังคารรถอะไรอย่างเงี้ย
อาคารวรสใช่ไหม
นี่เลยค่ะ
อืมอ่ะ
กินเงาะดีกว่า
เงาะดีกว่าเลยไหม อืม
อืม ซื้อมาจากปากซอย
อืม อันนี้ <laughs> เดี๋ยว
อ่ะ ตอนนี้พี่เป็งกับพี่เซก็กำลังชิมรสชาติของเงาะนะคะ
อือหือ
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู
ลูกเงาะหัวแตกยังไม่แตก
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เงาปะ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ไปเป้งจะไปเป้งจะอ่า
ลูกเงาะวัวหมดแต่เอากระยางเงาะอยู่ไม่แต่
ท่านผู้ชมครับตอนนี้BANG SAYอยู่ที่ป่าพรุจำลองนะครับซึ่งเป็นป่าพรุที่ได้จำลองแล้วก็สามารถศึกษาดูงานที่นี่ครับใครที่ยังไม่ไม่เคยดูว่าป่าพรุเป็นอย่างไรธรรมชาติที่นี่สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญครับ ผู้ชมครับที่ศูนย์พิกุลทองเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งหรือโซนหนึ่งเนี่ยเป็นของอ่าป่าพรุนะครับซึ่ง
ป่าพุจำลอง
เป็นป่าพรุจำลองนะครับแล้วก็จะสวยงามมากเลยนะครับมีนิทรรศการ
มีประโยชน์ของป่าพุ
นะฮะมีเขาเรียกว่าป่าพรุที่เขาจำลองมาเนี่ยมันมีประโยชน์ต่างๆอย่างที่เช่นเรื่องเป็นแหล่งรองรับน้ำและกักเก็บน้ำน้ำจืดได้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับอย่างเช่นป่าพรุโต๊ะแดงเป็นแก้มลิงรับน้ำขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่จะมาเที่ยวแล้วก็ศึกษาดูได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ BANG SAY ได้พาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูโอ้โหที่นี่นิทรรศการเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดังนั้นใครสนใจนะครับที่นี่ศูนย์พิกุลทองนะครับยังไงนะครับอย่าลืมกดซับกดไลค์ติดตาม BANG SAY ด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่นะอ่ะโมลาโมลา หนึ่งสองสาม
โปรดติดตามเพจ BANG SAY ด้วยครับ
อ่า